อาจารย์จะมอบความไว้วางใจนะครับนะฮะ อ่ะเราจะฟาดต่อ ไม่เอาไม่เอามุกนี้ไม่เอาแล้วจิ้มตา อ่ะบอกนายพันนะฮะ นายพันทิพย์ นายพันทิพย์ เราจะลองสังเกตนายพันทิพย์ไหม วันนั้นมันตัดสินใจยังไงมันจึงไปทำอย่างนั้น ผมบอกว่ามันมีน่าจะวิเคราะห์นะครับน่าจะมีการ แล้วแต่ใครอ่ะประมาณว่าอ้าวทุกคน ตอนนี้นายชลวิภาและทีมกำลังจะไปในวัดเราจะลองมาคิดดูว่าทำอย่างไรเราจะทำให้มันเกิดปัญหามากที่สุด อะไรมันมีอะไรที่จะเข้าข้อกฎหมายในการเดินในการเรี่ยไรอ่ะเราจะพูดเรื่องเรี่ยไรนะเราจะพูดเรื่องเรี่ยไรเพราะว่าเราจะพูดในเรื่องมัน มันละเอียดมันเข้าใจยาก เมื่อพูดไปแล้วจะทำให้สังคมสับสนวุ่นวายเราจะพูดไปให้หมดผมเชื่อว่าอย่างนี้ แล้วซวยนิดนึงนะครับไม่รู้เป็นใครนะไปซวยนะครับ ไปอ้างชื่อทนายท่านหนึ่งครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าทีมทนายท่านนั้นน่ะจะมองว่าท่านเกิดการเสียหาย กับการแอบอ้างหรือไม่ หรือท่านอาจจะเอออ่ะสงสารมัน นะครับ เพราะว่าคำพูดคำเอ่ยต่อสาธารณะไปหมดแล้ว อ้างชื่อบุคคลทนายนั้นน่ะ ต่อสาธารณะจนทำให้คนเข้าใจผิดใช่ไหมครับท่านเดือดร้อน ท่านเดือดร้อนแล้วนะ เพราะท่านจึงออกมาแถลงเพราะว่าท่านเดือดร้อนแล้ว มีคนเข้าใจผิดท่านแล้ว ประมาณว่า เฮ้ยจู่ๆ จู่ๆท่านไปอยู่กับฝั่งนี้แล้วก็เกลียดลุงพลน่ะ เหมือนกับว่าท่านถูกนำมาเป็นตุ๊กตา เพื่อจะให้สังคมเกิดความเชื่อถือคนอีกกลุ่มหนึ่งว่า พวกตนจะร่วมกันทำลายลุงพลเนี่ย พอท่านเห็นปุ๊บท่านท่านคงมีคนรายงานท่านน่ะคงมีคนบอกท่านว่ามีคนอ้างอย่างนี้ ท่านแถลงเลย เพราะผมไม่เคยเจอ คนอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ แล้วไปตามลาวีชาวบ้านไม่ลดลาวาศอก ท่านไม่ใช่คนนิสัยอย่างนี้ ผม กราบขอบคุณท่านมากครับ พอท่านรู้ท่านไม่ร่วมเลย ไม่ขอเอาชื่อเสียงไป ให้ใครเอาไป แอบอ้าง แสดงว่าท่านเสียหายในมุมมองว่าท่านท่านท่านเมื่อรู้แล้วท่านก็ไม่เอาละเฮ้ยอย่าเอากูไปร่วมนะ มันเป็นปัญหาของพวกมึง มึงไม่พอใจกัน จริงๆแล้วคำนี้ผมชอบมากนะ คำว่าเป็นปัญหาของพวกคุณ แสดงว่าเรื่องนี้มันมีคน พยายามทำให้เป็นปัญหา เนี่ยจับประเด็นได้ไหม ปัญหาของคุณทะเลาะกันไม่ชอบกันแสดงว่า ทุกคนรู้ในประเทศนี้รู้ว่าลุงพลมีใครพยายามทำให้ลุงพลมีปัญหา เนี่ย คำนี้วิเคราะห์ได้นะครับว่าคำนี้มันเจ็บนะ พอเราไปดูเนื้อหาลุงพลเดินไปอ่า ลุงพลจะไปทำบุญ จะขี่รถก็ได้ครับ แต่มันเป็นการตั้งสัจจะตัวเองนะฮะว่าเออ เราจะทำ อ่าเราจะเดินไป เดินไปมันต้องลงลงลงทุนลงทุนลงแรง ต้องวัดใจตัวเองวัดร่างกายวัดใจ มันเป็นการแสดงมึงไม่ต้องไปอ้างว่าธุดงค์ธุดงค์ มึงมึง มึงจะใช้คำไหนดี แสวงบุญมึงเสือกไปเทียบว่ามันต้องเป็นพระเท่านั้นแสวงบุญ คนที่เขาไป อินดงอินเดียนั่งเครื่องบงเครื่องบินไปแสวงบุญ ไปเนปาลไปแสวงบุญเนี่ย มันมีแต่ญาติโยมครับแสวงบุญก็คือหาไปทำบุญ แสวงบาปก็คือตามด่าตามว่าเขาเนี่ยเขาเรียกว่าแสวงบาป คนหนึ่งแสวงบาปอีกคนหนึ่งแสวงบุญ มึงรู้จักแสวงบุญไหมเนี่ยแสวงไปว่าเสาะหา หาที่ทำทำกรรมดี หาที่ทำความดี ลุงพลจะไปทำความดีคือไปทำบุญในวัดแต่ลุงพล อาจจะทดสอบร่างกายของพวกเขา ว่าจะทำได้ไหม ลุงพลมีเป้าหมาย มีสัจจะในตัวเองพูดไปแล้วไม่คืนคำจะต้องทำให้ได้จะเหน็ดเหนื่อยจะเจ็บปวดสิ่งที่ไม่รู้ว่าเดินไปจะขาพลิกขาแพง ถ้าเดินไปขาแพงก็จะได้ขายไง บักเกิบ ถ้าลุงพลเดินไปไม่รู้ว่าจะขาแพงไหมอ่ะ ไปแพงอยู่อำเภอไหนก็ขายอำเภอนั้นอ่ะ ขายขาแพง มันมีคน หัวเราะน้ำบ่เนี่ยคือจะเงียบกิ๊บเลย <laughs> คือจะเงียบเนาะมุกนี่บ่ได้บ่ เพื่อลุงพลเดินไปอ่ะไปขาแพงอยู่ อยู่อำเภอนู้นก็ขายขาไปเลยจะได้เอาทำบุญ มึงหัวว่าบัก ปอบมึงเอ้ยบักปอบทางมึง ผมรอไหมครับ เออ <laughs> มีคนหัวเราะเออพ่อเล่นอยู่พ่อเล่นอยู่ <laughs> มันมีใครรู้ครับมันเป็นเรื่องอนาคตลุงพลก็คิดเนี่ยคิดวางแผนเขาวางแผนนะครับ เกิดมามึงเคยมีความคิดที่จะทำแสวงบุญไหม เขาจะวางแผนในการเดินโอ้ยกี่ร้อยเมตรเนี่ย หนึ่งจะต้องเตรียมร่างกายเห็นไหมลุงพลวิ่ง สองเตรียมรองเท้าสามมันต้องเตรียม เผื่อ เผื่อมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ลุงพลน่าจะรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเปรตมันจะมีเปรตมาเห่าเฮ้ยเปรตเห่าได้เหรอวะ หมาสิ เปรตมันจะร้อง เปรตมันจะเสียงแหลมๆน่ะ นะครับแต่หมาจะเห่า เห็นไหมลุงพลไม่เห่ากับหมาเลยครับ ลุงพลไม่ฮะ ลุงพลไม่อยากเสียเวลาเพราะไปแสวงบุญ จะไปตอบโต้หมาก็มันจะไม่ได้บุญสิมันจะได้บาปเห็นไหมลุงพลไม่สน อธิษฐานและไม่คืนอธิษฐานคือการกระทำ แล้วไม่คืน ไม่ถอยหลังอะไม่ถอยกลับ จะเจ็บจะปวดก็พัก เพราะตั้งใจว่าจะไปให้ถึง มึงเคยทำอะไรแล้วมีเป้าหมายดีๆอย่างนี้ไหม บักคาขัวมึงเอ้ย มึงคงตั้งปณิธานว่า จากนี้ไปกูจะต้องทำลายลุงพลให้สิ้นซากนี่คือมึงแสวงบาปมึงอยู่เพื่อทำบาป คอนเทนต์มึงก็เลยเป็นบาปหมด มึงต้องไม่สร้างรายได้นะ แต่ถ้ามึงสร้างรายได้แสดงว่ามึงมาทำคอนเทนต์กับลุงพล ชัดเจนนะ กูรู้มึงเลยว่ามึงพยายามเหมือนมึงจะฉลาดเนี่ยเหมือนมึงพยายามที่จะชี้นำสังคมให้ไปคิดตรงนั้นตรงนี้ มึงคิดว่าคนในประเทศไทยเนี่ยมียูทูบเบอร์แต่ลุงพลกับทีมที่ที่เดินไปใช่ไหม คนเป็นยูทูบเบอร์ด้วยด้วยกันได้ยินมึงพูด กูคิดว่ามึงเนี่ย บ่อนทำลายคนอื่นจริงๆมึงนี่เป็นใครไม่รู้นะ ใครรับเอาก็รับ ยูทูบเบอร์ทั้งหมดในโลกเนี่ย มึงก็ต้องรู้ว่าอาชีพนี้ แต่วิธีมึงคิดเนี่ย คิดแบบบาปๆอะ เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยอ้าว มึงเป็นยูทูบเบอร์ มึงต้องสื่อสารสิ่งที่ทำกิจกรรมที่ทำ เนี่ยโอ้โหเนี่ยเจ็บขาเฮ้ยมันมีถนนแบบนี้เฮ้ย เฮ้ยถนนสวยมากเฮ้ย เส้นทางเดินเนี่ย โอ้โหสวยมากต้นไม้สวยมากโอ้โหตอนตอนเย็น มันผิดกฎไหนมึงไปเปิดกฎหมายในประเทศไทยสิมันมีการบัญญัติเรื่อง อ่าคนเป็น YouTube แล้วห้ามถ่ายมีไหม ถ้าถ่ายผิดมาตราสี่สิบห้าวรรคสอง <laughs> มาตรา สามหมื่นแปดพันหกร้อย อ่ะมาตราพูดอีกจะไม่เหมือนเดิมเนี่ยมาตรา สามหมื่นหกพันแปดร้อย เขียนไว้ว่าใครเป็นยูทูบเบอร์ทำกิจกรรมใดๆเกี่ยวถ้าเกี่ยวข้องกับศาสนาห้ามถ่ายถ้าถ่ายจะมีอัตราโทษรุนแรงถึงกับประหารชีวิตมึงไปเปิดหาให้กูดูหน่อย มึงพยายามจะเซาะแซะเซาะแซะ ไปให้มันมีให้มันไปตรงตรงนั้นตรงนี้เพื่อจะอ้างว่าลุงพลเลว มึงพยายามจะให้ลุงพลเลวอ่ะ ย้ำอีกทีนะ กูให้มึงไปเปิดดูมาตราอ้าวจำไม่ได้แล้ว สองหมื่น <laughs> พูดอีกไม่เหมือนเดิมนะต้องขอไปสองหมื่นสี่พันแปดร้อยมาตราสองหมื่นสี่พันแปดร้อยมึงลองไปเปิดดูสิในวรรคสาม มันเขียนว่าใครเป็นยูทูบเบอร์แล้ว ทำกิจกรรมเกี่ยวข้องอาจจะไปไปวัดไปวาเนี่ยห้ามถ่าย ห้ามถ่าย ยูทูบเบอร์ทั้งหมดห้ามถ่าย ห้ามถ่ายในวัด ถ้าถ่ายเปิดไป เปิดไปหา อีกอีกมาตราหนึ่ง <laughs> มึงจะถูกประหารชีวิต เพราะมึงถ่ายคอนเทนต์ในวัด โอ้โห นี่ กูไปทำหลายวัดแล้วเนี่ยกูไปหลายวัดมาก กูพยายามไปทำคอนเทนต์ในวัด แม้คนดูไม่ถึงสองร้อยสามร้อย แต่กูก็คิดว่า มันเป็นทำอะไรให้ให้รู้สึกว่า กูกับ เอฟ ซี อ่ะเขาต้องอยากดูว่า อาจารย์ไปวัดไปทำอะไรบ้าง มันผิดมาตราไหน มันผิดลุงพลผิดทุกวันนี้เพราะว่ามึงอ่ะ เกลียดชังเขาไง เพราะมึงเกลียดชังเขา ลุงพลจึงผิดทุกเรื่อง ส่วนคนที่มึงรักเขาเนี่ย เขาทำหาอะไรก็ไม่ผิด ถูกต้องไหมนะครับ <sighs> กูเหนื่อยกับมึงเหลือเกิน หยุดเผาๆบ้างในความอิจฉาริษยานี่หยุด อันนี้กูไม่รู้ว่ากูพูดกับใครนะ มึงหยุดเถอะ กู <laughs> แฟนบอกว่า กำลังพูดกับสักกระเบือ หยุดเถอะครับ จะให้กูกราบไหม ให้มึงเป็นคนดีแสวงบุญสักทีอย่าแสวงแต่บาป คนหนึ่งแสวงบุญก็คือแสดงว่าระหว่างทางที่ยังไม่ถึงเนี่ยเขาใช้คำว่า กว่าจะไปถึงจุดหมายที่เขาจะทำบุญเนี่ยเขาก็เรียกว่าแสวงบุญ อย่าบอกนะว่าแสวงเป็นชื่อพ่อชื่อแม่หรือชื่อใครมึงจะไม่ให้ใช้มึงก็บอกมา กูก็จะได้ เปลี่ยนคำว่าแสวงเป็น เดินหาบุญแล้วกัน เดินทำบุญเดินหาบุญ พูดมาได้ว่าเอ้ยแสวงบุญ แสวงบุญต้องเป็นพระต้อง ต้องธุดงค์ ธุดงค์พระเดินเขาเรียกว่าจาริก บักหุขี เหมือนเหมือนนายพันนายพันอ้างหน่วยอ้างหน่วยราชการเรียบร้อยมึงมีความผิดแล้วเพราะว่ามึงอ้างหน่วยราชการเขา พระถ้าไปจุธุดงค์เนี่ยก็คือตรงไปธุดงค์เลยแต่ถ้าพระเดินแบบกฎหรือจะเดินไปนั่นไปนี่เขาจะประกาศล่วงหน้าว่า ทีม นะครับ พระเณรจากวัดนี้จะมีการเดินจาริก มีเป้าหมายอยู่ที่วัดนู่น เดินจาริก ถ้าธุดงค์เขาไม่มาเดินครับธุดงค์เข้าป่าเลย เขาไปเรื่อยๆธุดงค์ไปเรื่อยๆ ธุดงคต แสวงบุญมึงสึกจะไปบอกว่าเป็นพระ ใช้กับพระ มึงไปค้นหาอะไรก่อนที่จะมาพูดหน่อยเถอะ มึงเคยเห็นไหมทัวร์ไปแสวงบุญอยู่ที่อินเดียไปแสวงบุญอยู่ที่เนปาลไปแสวงบุญอยู่ที่ต่างๆเขาบินเขามีเขามีทัวร์จัดแสวงบุญ ก็คือ แสวงไปว่ามันยังไม่ถึงยังไม่เห็นยังไม่ได้ทำ เขาจะไปให้ถึงอาจจะเดินไป จะขี่เครื่องบินไป <laughs> จะใช้ขี่ใช่ไหมเนี่ยไม่น่าใช่นะ จะนั่งเครื่องบินไปจะขับรถไป จะเหาะไปยังยังไม่ได้แต่เหาะนี่ถ้าลุงพล ได้ฌานสี่เนี่ย ลุงพลอาจจะ ได้อิทธิปาฏิหาริย์ลุงพลอาจจะเหาะไป มึงก็คงจะไปร้องเรียน ฝ่ายไหนวะเนี่ยว่า โอ้ยเนี่ย ลุงพลจะเหาะ เอาผ้ามาคุม เอาผ้ามาคุม เออ ผมสิมาบอกว่าเนี่ย มันสิมีคนกลุ่มหนึ่ง สิมาวัดสิมาแสวงบุญเพราะว่าแสวงบุญเพิ่นเอาผ้าอีหยังบูไปเขียนน่ะ น่าสิเป็นผ้าจีวร จีวรพ่อมึงดิ ใครจะไปซื้อจีวรแล้วมาเขียน มึงทำ มึงทำการบ้านดีๆหน่อยเวลามึงจะพูดมันอายเขา พูดก็เงอะงะเงอะงะ พูดเพื่อจะให้มันสุดๆมึงไปเจอคนเก่งคนเจ๋งละ มึงพูดคำไหนเขาจี้มึงคำนั้น เขาจี้มึงคำนั้นเพราะว่าแสดงว่า ท่านประธานเนี่ย เห็นแล้วว่ามึงไม่ชอบมาพากล ท่านบอกว่าถ้ามาถามเรื่องวัดเนี่ย ตอบได้หมดแล้วมึงมาถามหาพระแสงอะไรเออจะมีคนมาแสวงบุญอ่ะคนกลุ่มหนึ่งไหนมันไหนเขาชื่ออะไรเออเออไม่ได้บอกไม่ต้องบอกได้ไหมล่ะไม่ต้องบอกได้ไหมอ่ะ อ้าวมึงบอกกูสิหูยังว่ามันไผมามึงมึงสิมาบอกว่ามีคนมาแต่มึงบอกกล้าบอกซื่อ เดี๋ยวกูไม่ลอยเคาะหัวมึงเถอะ พอแกก็พูดชื่อแกเนี่ยครับผมเนี่ยชื่ออย่างเงี้ยเป็นตำแหน่งนี้ไง เราเรามึงซื้อหยังอ่ะ มึงซื้อหยังเออเออ ซื้อเล่นหรือซื้อหัว ซื้อเล่นหรือซื้อซื้อจริงครับอ้าวดีแกไม่บอกว่ากูเพื่อนเล่นมึงเหรอ ดีแกไม่บอก แต่แกกำลังจะอารมณ์ขึ้นอ่ะอ้าวมึงดูว่ากูนี่เป็นเพื่อนเล่นมึงบ่เนี่ย มึงสิมาลองเรียน มันจะร้องเรียนแต่มันไปไม่เป็นครับ เจอเจอสกัด ขึ้นไม่เป็นอ้าว ยิ่งถามไปถามมา โอ้โหกูจะไปแล้วไม่ไหวแล้วอ้าวคำมึงสิไปเนี่ยมึงหยอดเงินก่อนเนี่ยมึงหยอดเงิน มึงมาแล้วมึงหยอดเงินเนี่ยมึงหยอดเงินทำบุญเด้อมึงให้กูเสียเวลาเนี่ย กูเสียเวลาถึงขายดอกไม้นะ มึงไม่หยอดเงินเลย โอ้หนีเลยครับหนีเลยนายพันหายแวบเลย อ้างนายพันครับพอฟังไปฟังมามึงเหลือห้าสิบสตังค์ โถเอ็น ไอ้นายไอ้นายห้าสิบสตังค์ ยังมากไปไหมเนี่ยห้าสิบตังค์ให้สลึงแล้วกัน ห้าสิบสตังค์ยังดูดีเออ ผม ผมนายสลึงครับ ไม่เต็มบาทครับผมผมนายสลึงไม่เต็มบาทครับ อย่าอย่า อย่า อย่าถามอย่าถามจี้ผมสิผมตอบไม่ถูก อย่าถามจี้ผมสิผมไปไม่เป็นแล้วเนี่ย ผมตอบไม่ถูกเลยนะคุณจี้อ่ะจี้จี้ ลงจี้ไปจี้มามึงตอบเข้าป่าเข้าดงเลย มึงซวยเลยมึงไปอ้างหน่วย สมองมึงคงพยายามคิดเฮ้ยกูจะเอาไงวะโอ้ยไม่คิดว่ามันจะถามว่า มึงไปอ้างหน่วยงานทหารจริงๆแล้วมึงอ้างว่ามึงสังกัด มึงเป็นนายพัน พุทธวงศ์พงทวุฒิอะไรของมึงเนี่ย อ่ะ ถามจี้อีกอ่ะมึงอยู่อยู่หน่วยไหนคืออายุเท่าไหร่ล่ะ อายุหกสิบหรือเปล่า อ๋อผมไม่ได้ปลดผมไม่ได้ปลด ผมไม่ได้ปลดเกษียณ อ้าวเป็นยังอ่ะ มึงขี้คร้านบ่ มึงขี้คร้านบ่ เออมึงถูกปลดเพราะมึงขี้คร้านบ่ ตายแล้วสลึงหนึ่งยังมีค่ากว่า ไปไม่เป็นนะครับ โอ้โหนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้หนึ่งชั่วโมงพอดีนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับขอบคุณนะครับ นะครับ แอดโซดานะครับให้คำแนะนำว่า นะครับสร้างความสนุกสนานแล้วก็สร้างความกันเองแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดนะครับระหว่างแอดมินนะครับ นะนะฮะ เนี่ยนะพี่บาเลียมและต่อไปพี่มาเรียมจะได้กุญแจนะครับทุกคนเป็นกุญแจหมดนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสวัสดีครับคนนิรนามครับผมสวัสดีครับนะครับขอบคุณคนนิรนามนะครับที่ ให้ความรู้พวกเราเยอะ มือปราบเกิบ มือปราบเกิบ คนนิรนาม วี สอง นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมนะครับนะครับ ช่องผมเนี่ยจะหาช่องคนนิรนามหาไม่เจอครับต้องไปค้นหานะพี่นี่พี่นิรนามครับโอ้โหนะ ตลกมากเลยนะครับทำไมหาไม่เจอนะครับ มือปราบเกิบ มีเกิบมาทำไมต้องมีคนนิรนามมาวะ <laughs> มีมีเกิบมาเกิดแล้วเนี่ยทำไมต้องมีคนนิรนามมาเกิดวะโอ้โหนะมือปราบเกิบนะครับต้องขอบคุณคนนิรนามพี่นิรนามมากนะครับนะครับ ที่มาให้ มาให้ ความกระจ่างในหลายเรื่องนะครับนะครับ ขอบคุณมากนะครับนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ตั้งแต่เป็น YouTube มาเพิ่งได้ไลค์ สี่พัน ไลค์นะครับโอ้โหน่ารักมากนะครับขอให้ปัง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 ตลอดนะครับ เดี๋ยวพอผมลงครับผมก็จะปลดกุญแจนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการ รบกวนท่านมากไปนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับประมาณ สามทุ่มโดยประมาณนะครับสี่ทุ่มนะครับ นะครับ เราก็จะมีการมอบ กุญแจให้อีกครั้งนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเผื่อจะให้ท่านนะครับ ให้กำลังใจนะครับแอดมินต่างๆนะครับ ที่ท่านมีช่องอยู่นะครับ ก็เวลาขึ้นแล้วให้กำลังใจนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าอาจารย์มอบให้แล้วอาจารย์เผื่อ ผมหนูไม่ได้มาเลยเนี่ยมันไม่ต้องกังวลใจนะครับนะครับจะมีตัวหลักนะครับตัวหลักของผมเนี่ยคือตัวหลักสำคัญไว้อยู่นะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดพระมนนะแอดโซดานะครับนะฮะ นะแอด แอดแอดปุ้ย นะครับ แล้วก็แอดแสงนะแอดปุ้ยแอดแสงเนี่ยเนื่องจากผม นะครับ ให้ความเคารพในความเป็น อ่า เรียกว่าได้ใจนะได้ใจในในความหมายหนึ่งนะครับ นะครับ ก็จะเป็นตัวหลักตัวหลักนะครับ ถ้านอกนั้นมาก็ถ้าผมเห็นนะครับผมก็จะนะครับกดเพราะว่า ไม่อยากให้ยูทูบเบอร์เอฟแอดมินทุกท่านก็ทุกท่านก็จะมีมีแต่ละช่องหลายช่องอยู่นะครับ ดังนั้นท่านไปตรงไหนท่านก็ไม่กังวลละนะไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าอาจารย์โยนกุญแจให้นะ <laughs> ใครก็มาโยนเลยนะอาจารย์ว่า สวัสดีครับกุญแจนะครับนะครับ นะครับก็ขอบคุณมากครับเห็นพี่มาเรียมก็มาแล้วนะครับคุณจิตปวนคุณรัตนานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ปีสองห้าหกหก ผมมีแว่นแว่นวิเศษนะครับ ใส่ปุ๊บด่าปั๊บเลย <laughs> นะขอบคุณมากนะครับได้ทานข้าวทานปลานะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญและเจอกันใหม่นะครับขอบคุณซุปเปอร์สติ๊กเกอร์นะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับที่นะครับได้ซุปเปอร์สติ๊กเกอร์น่ารักมากนะครับ นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่ต้องห่วงนะครับลุงพล ทำดี แต่มันมีมารมาก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเชื่อว่าในสังคมไทยมีคนคิดดีอีกมากมายครับ นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับช่องเล็กครับผมนะฮะ